ก็ไม่ค่อยมีแล้ว ไป เฮ้ย คุณแม่ไม่ได้เลยนะคุณแม่ อ่ะผมจะพยายามกระจายกระจายนะฮะ คุณแม่ ให้ผมไปถึงข้างหลังหน่อยผมโยนไปถึงข้างหลังแน่นอน ถ่ายรูปได้จ้ะ
ฉันมีอะไรดีตรงไหน เธอจึงหายจากกัน
อยากถามว่ามีเสื้อพอไหมที่นี่
แป๊บหนึ่งที่เธอเคยบอกฉัน ช่วงนั้นก็ยังไม่อาย
ขอบคุณนะคุณแม่
นานแบบนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
FC ป้าตัวเอง
เธอบอกมา แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า
ได้ครับ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉัน
ข้างหลังจะเป็นไม่ได้แน่นอน เอาไหมฮะข้างหลังบ้างฮะข้างหลังไม่ถึง
หรืออาจเป็นเพราะฤดูหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้
เอามาตัวเล็กมา
ก็แค่ต้องการ
ขอตัวนะ
มาคอยช่วยดูแลความเหงา
หมดแล้ว
เกินไป เดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือนทุกปีหรือเปล่าหรือเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า
เอายัง
ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้ไหม
ขอบคุณมากนะฮะถ่ายรูปได้
ไม่รักไม่รักก็ให้เขาไปแต่สุดท้ายไม่เคยได้กลับมา รอต่อไปก็เปลืองเวลาก็เสียน้ำตาไม่
เสื้อหมดฮะ
ดีพอไม่พอใจจะเอาอะไรเธอก็ว่ามาบอกมานะที่เธอต้องการเธอชอบคนแบบไหน
ขอบคุณครับผม
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำก็ทำก็ไม่เคยสมหวัง
ไม่มั่วแต่ทั่วถึง ยกตามมา ยกตามมา
หรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วย
ข้างหลังข้างหลัง
เหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาได้เดือนประจำก็โสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเรื่องทุกปีหรือเปล่า
ขอตัวไปไหนครับเนี่ย
โทรสักที
ขอตัวขอเสื้อตัวหน่อยนะ
ก็แค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้ไหม
มีหมวกมาด้วยใครเอาหมวกเสียงหน่อยเอ้ย ชาดีดาชาชาดาชาดีดาดีดา ชาดีดาดีดา ชาชาชา บวกจ้าบวก
ชาดีดาดีดา ชาดีดาดีดา
ไม่เอานี้
ที่ทำให้เธอโดนใจ อยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอยากให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกาเลือกไม่ลง และเธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอจะเนียนอ่อนและชอบว่าใจเธอตลอดแต่จะให้ฉันเลือกตอนนี้ฉันก็เลือกไม่ลง
ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
ชาชาชาดีดาดี
ดาชาชาดาชาดีดาดีดาโอ้โห ชาดีดาดีดา ชาชาชาดีดาดีดาชาชาดาชาดีดาดีดา ชาดีดาดีดาอยากเป็นเธอไหมโอ้นี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์พิเศษหนูมีก็แค่หัวใจใครได้เสื้อแล้ว ยกมือขึ้นมาและโยกไปพร้อมกันราชบุรีเอ้ยอยากเป็นเธอไหมโอ้นี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์พิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจขอเสกให้รักได้ไหม ดีดาดีดาจ้าจ้าจ้าดีดาดีดาจ้าจ้าจ้าดีดาดีดาดา ก็ฉันลามไม่ชอบงับคุณ ส่วนผมก็ชอบคุณงับแบบว่าผมนั้นหลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ก็ฉันลามก็ชอบงับคุณ ส่วนผมก็ชอบคุณงับแบบว่าผมนั้นหลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย Hey ชาชาชาดีดาดีดาชาชาชาดีดาดีดาชาชาชาดีดาดีดาโอ้ ชาชาชาดีดาดีดาชาชาชาดีดาดีดาชาชาชาดีดาดีดา คนได้เสื้อไปแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว ไปไหม ไม่ได้เหรอ ไปเราขอแหละนายฮะ ได้แล้วนะโอเคเด็กๆใครครับใครรู้ตัวว่าเด็กขึ้นบนเวทีตรงนี้เลยเราทำให้งานตรงนี้นะฮะ ให้เหมือนงานวันเด็กที่สุด
เออ
บรรยากาศนะฮะ เพราะวันนี้ต้องบอกว่ามาหลายเพศหลายวัยเหลือเกินนะฮะมาตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายพี่ก็เด็กถูกไหม เรียนปออะไรแล้วเนี่ย
ผมโหแค่ป
ทำงานอะไรครับตอนนี้
ช่างก่อสร้างครับผม
อ่ะจบป.ตรีม.เกษตรแต่ว่าสาขาวิชาเราไม่รู้ไงสาขาอะไรจบสาขาอะไร
โอ้นายช่างโยธาผู้ยิ่งใหญ่ครับผม
อ๋อจบช่างโยธาผู้ยิ่งใหญ่ด้วย โอ้โห ทำงานมาหาเงินนี่ไปลงเสาหรือลงขวด ลงขวดหมดเลยโอเคเด็กคนนี้อ้าวเด็กมาแล้วขึ้นเวทีพาเด็กขึ้นเวทีแล้วพาเด็กขึ้นเวที
มาด้านนี้มาด้านนี้ครับมา
มารถยกร้านวันนี้ฮอโฮมพลัสนะฮะ เราจะเสกให้เป็นงานวันเด็กได้ยังไง
อ่ะมาครับ สองแถวมาเลย
ไอ้หนูเคยฟังทรงอย่างแบดไหม ร้องได้ไหมทรงอย่างแบดร้องได้ไหม เออเดี๋ยวพี่ให้ไมค์เองร้องเลย
อ่ะขยับไปด้านหน้านิดนึงจ้ะมาแถวหน้าขยับด้านหน้านิดนึงนะลูกนะมา
เออเฮ้ย เหมือนเป็นพิธีกรงานวันเด็กว่ะ
ครับผมตอนนี้เริ่มคลายแล้ว
ความรู้สึกตอนนี้แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่มานั่งเชียร์ลูกๆลูกฉันลูกฉันตรงนี้
อ่ะมาหนูมาแถวหน้าลูกไป
โอเค music มาเลยดีกว่า พร้อมนะหนูหนูใส่ให้สุดกำลังเลยหนูพวกเราคืออนาคตของชาติ จัดไป ลูกใครหลานใครยกกล้องขึ้นมาเลยจ้ะ
ไปกดไลค์ใน story เธอฉันดูดี luxury girl
อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหนเดี๋ยวหาตัวจี๊ดก่อน
พอจะครองใจเธอได้ไหม ก็คนนี้ ได้ตรงใจไม่ว่าคนไหน ไม่สู้เธอ ก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอ
รวบรวมความ
ความกล้าจะเข้าไปคุยอยาก friendly มาแล้วตัวจี๊ดแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงอย่าง
เจอแล้วมานี่มานี่
แบดจังบอย
เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad sad จังเลยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเอ้าโทยลง
บาย
เอ้า bad ทรงอย่าง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปแล้วไม่รู้กูบอย ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอกไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก
ที่เหลือโยกไปที่เหลือโยกไป
หากเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก
เฮ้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 
ก็รอตรงนี้ให้เธอมาก่อน ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก
เรากำลังหาตัวตึงอยู่นะฮะ ถ้าตึงด้านเต้นต้องคนนี้
ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก หากเปลี่ย ใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมาก่อน
ไม่ชอบผู้ชาย bad เลยค่ะ
ส่งยัง bad
Sad ยังบ่อยว่าเธอไม่
เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
ว่าส่งยัง bad เอ้า sad ยังบ่อย
เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอหนุ่ม
โดนไปส่งหนุ่ม bad boy
bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่ม good boy นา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 เธอหนุ่ม bad
บอย
โอ้
บอย
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่ม good boy ตบมือ
ผู้ใหญ่ได้ไปเยอะแล้วต้องแจกเด็กกันบ้างเอาขอเสียงให้เด็กราชบุรีหน่อยแล้ว มันจะยิ้มพอดีลูก 1 2 3 ขี้โอเคลูกเก่งมากขอเสียงกับเด็กๆด้วยครับ คุณพ่อคุณแม่รับลูกนะฮะรับบุตรทางด้านข้างเวทีเรียนพิเศษเสร็จแล้วครับ เชิญเลย
ไป
ไปแล้วนะเธอ บ๊ายบายนะ เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ยคนนี้ ไม่คุยด้วยซะแล้ว
บ๊ายบายครับ
เอาละฮะช่วงเวลาของเด็กผ่านพ้นไป
ครับ
อยากให้